สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
วันนี้นะครับจะพามาทำความรู้จักกับกองหลังป้ายแดงของทัพปีศาจแดงกันหน่อยนะครับ เขาเป็นใครมาจากไหน เราไปฟังกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เลนี่ โยโร่หรือชื่อเต็มเลนี่ โอลิวิเย โยโร่เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้า อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวฝรั่งเศส เล่นในตำแหน่งกองหลัง และล่าสุดนะครับเซ็นสัญญาเป็นนักเตะคนใหม่ของ manchester united เรียบร้อยแล้ว และเปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว หกสิบสอง ล้านยูโร เซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลนี่ โยโร่นะครับเกิดที่เมืองแซงมอริส ประเทศฝรั่งเศส เริ่มเล่นกับทีมเยาวชนของสโมสร ยู เจ เอ แอนฟอร์วิลในปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสิบสอง และย้ายไปเล่นกับทีมเยาวชนของสโมสรฟุตบอลวิลเนิฟดาสเมโทโพลในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด โยโร่นะครับขึ้นทีมชุดใหญ่เป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรฟุตบอลลิวในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่จะย้ายมาเล่นให้กับ manchester united นะครับด้วยค่าตัว หกสิบสอง ล้านยูโรและเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า สไตล์การเล่นของเรนี่ โยโร่นะครับเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางหรือเซนเตอร์แบ็กเป็นหลักมีรูปร่างที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างดีมีทักษะการอ่านเกมที่ดีช่วยให้เขาคาดเดาล่วงหน้าว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะเล่นบอลยังไงและสามารถตัดสินใจในจังหวะการเล่นนั้นๆว่าจะทำอะไรได้ค่อนข้างดีมีทักษะในการชิงจังหวะตัดบอลและสกัดกั้นที่ดีโยโร่เข้าแย่งบอลหรือสกัดบอลจากผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีทักษะการจ่ายบอลที่ดีช่วยให้เขาสามารถออกบอลจากแดนหลังได้ค่อนข้างแม่นยำทั้งบอลสั้นและบอลยาว เลนี่ โยโร่นะครับเป็นนักเตะที่ทุ่มเทให้กับเกมเขาไล่บอลอย่างหนักและกดดันคู่แข่งอยู่ตลอดเวลามีวินัยในตัวเองสูงด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีเขายังมีเวลาอีกหลายปีในการพัฒนาฝีมือและมีศักยภาพที่จะกลายเป็นกองหลังระดับโลกในอนาคตเจ้าตัวถือเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจและจับตามองเป็นอย่างมากจากหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปเช่นเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลหรือแม้แต่ทีมปีศาจแดง manchester united ที่คว้าเจ้าหนูเลนี่ โยโร่คนนี้มาร่วมทีมได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าเลนี่ โยโร่ยังมีประสบการณ์ในการค้าแข้งในระดับสูงที่ถือว่ายังน้อยก็ตามแต่ส่วนตัวนะครับมีความเชื่อว่าด้วยอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเลนี่ โยโร่ยังมีเวลาและศักยภาพที่จะพัฒนาทักษะและประสบการณ์อีกมากและเขาจะเป็นหนึ่งในกองหลังชั้นนำของโลกได้ในอนาคตซึ่งการย้ายมาร่วมทีม manchester united ถือเป็นก้าวสำคัญในอาชีพของโยโร่นะครับเขาจะได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากและนักเตะชั้นนำอย่างมากมายซึ่งจะช่วยพัฒนาฝีเท้าของเขาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและโอกาสที่จะได้รับในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเชื่อว่าโยโร่จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของ manchester united และทีมชาติฝรั่งเศสในอนาคตได้อย่างแน่นอน
และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ